วันนี้เดินมาที่ร้านข้าวมันไก่ อยู่ข้างๆก็ แยก9เซนหลุยส์ซอย 3ถ้าเดินมาจากอัสสัมชัญ ประมาณ100 เมตรก็จะเห็น ข้าวมันไก่เจ้านี้ทำจากสูตรไอ้คนไหหลำ มาลองชิมดูนะครับ ขณะนี้ผมเดินมากำลังทำข้าวมันไก่ เดี๋ยวขอพูดอะไรกับเธอหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไอ้ข้าวมันไก่ของเธอเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมาจากไหนเนี่ย
เป็นสูตรของไหหลำค่ะ
ไหหลำเหรอ
ใช่มาจากเชียงใหม่
อ๋ออย่างนั้นเหรอ วันนี้ขอให้ลุงกินสักชามก่อนได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
นะได้ลองชิมดูแล้วไก่ทอดด้วยนะได้เปล่าวะ
ได้ได้
ได้นะ ดีมากเลยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
วันนี้เราลองมาชิมข้าวมันไก่ของเธอนะ
จอน ค่ะขอบคุณค่ะ
เธอมีทั้ง อย่างนิ่มแล้วก็อย่างทอด
ค่ะมีไก่ทอดมีไก่ย่างไก่ย่างหมดแล้วค่ะ
นะ เหรอ
ไก่ย่างหมดแล้ว
มีไก่ย่างอีกด้วยเหรอ
ค่ะมีไก่ย่าง
โอ้มีน้ำจิ้มหวาน
ค่ะอันนี้น้ำจิ้ม ไอไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอด
ค่ะ
แล้วเธอก็มีพริก
อันนี้น้ำจิ้มไก่ต้ม
ไก่ต้ม
ค่ะ
ที่ทำด้วยเต้าเจี้ยว
ค่ะก็ นี่ใช้เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวของเด็กสมบูรณ์ค่ะ
โอ้ย ลงทุนอย่างนี้เลยเหรอ
เขาต้องใช้วัตถุดิบอย่างดีหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่เขาใช้เต้าเจี้ยวปี๊บนะ
โอ้ยไม่รู้สิเราไม่เคยใช้ค่ะ
โอ้เธอจะมีแถมขิงให้
เอาก็แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ
เนอะโอเคโอเคโอเค ที่หน้า แล้วจานละเท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยกินชิดลง
ทีนี้ อ๋อถ้าพิเศษก็50 บาทค่ะสองอย่างนะคะ50 บาท
สองอย่าง50 บาทก็ถูกมากเลยสิอย่างนี้
ค่ะ แล้วก็ถ้าธรรมดาก็40 บาท
อ๋อธรรมดา40 บาท
ค่ะ
อ๋อดีมากดีมากเลยวันนี้ถือโอกาส
แต่นี่ไก่ย่างหมดแล้วค่ะไก่ย่าง
มีไก่ย่างด้วย
ค่ะ
แสดงว่าลุงจอมาช้า
มาช้าค่ะตอนเช้ากับตอนเที่ยงอะไรเนี่ยจะขายดีหน่อยพอบ่ายๆก็เงียบค่ะ
อื มอืมอืม
แล้วจะ ดีอีกหน่อยก็ตอนเย็นตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
แต่ลูกค้าก็มาเรื่อยๆอะค่ะ
เหรอ
ยังมีก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่อีกเหรอ
ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
เอามากินได้เปล่าเนี่ย
ได้ได้ค่ะทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหน่อยค่ะ
นะ อ้าวเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวชิมอันนี้ไปก่อนนะคะ
คืองี้ถ้ามีชิมดูเนี่ยข้าวเนี่ยจะนิ่มจะทำยังไงอ่ะ
อ๋อพวกนี้ต้องไอใช้ข้าวหอมค่ะใช้ข้าวหอมอย่างดี
ข้าวหอมเลยเหรอ
ค่ะใช้ข้าวหอมของอ่ะ
แล้วเธออะไรกำไรอย่างนี้นะค้าขายแบบนี้
โอ้ยเราเอากำไรอะเราเอากำไรน้อยค่ะเราเอาคุณภาพดีกว่าค่ะ
ไม่น่าร้านมันขายดี นะ
คุณภาพนี่มันจะอยู่ได้นาน
ต้องมานัดเธอหลายวันกว่าจะได้ถ่าย
<laughs> ค่ะมันไปได้เรื่อยๆอะค่ะ
ออนไลน์ได้นะ
ขนาดมีโควิดนี่ก็ยังขายได้ยังไปได้อยู่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เห็นเธอก็หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสลูกค้าคนมาหาเยอะเลยนะ
อ๋อก็ธรรมดาไปเรื่อยๆค่ะ
เออ เพราะว่าอะไรคนก็มาเห็นหน้าตาเธอยิ้มแย้มแจ่มใสไงเรื่องของเรื่องอะนะ
ค่ะ
คนก็ชอบเธอนะ
ค่ะยังไงลุง John ก็แนะนำนะคะสมาชิกอะไรๆก็มาทานได้ค่ะ
ได้ ได้ฉันก็ทำอย่างนี้ตลอดน่ะ
ค่ะถ้าก็โทรสั่งได้ค่ะ
เพราะว่าไม่ หวังว่าร้านเธอจะได้มีคนมากินเยอะขึ้นไง
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะลุง John
อยากจะชิมเลยไอ้ ไก่ทอดของเธอนี่ จะสู้ KFC ได้หรือเปล่า
ก็ลองดูค่ะ
อืม สุดยอดสุดยอดเลยว่ะ
ค่ะไก่นี่เราหมักก่อนนะคะที่จะเดี๋ยวมาทอดอ่ะ
ฉันไม่ต้องไปกิน KFC มันแพงว่ะ อันนี้มันถูกกว่าเยอะเลยเออใช้ได้เลย
แล้วเราก็ช่วยเหลือกันนะคะตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะเราจะมาขายแพงก็ไม่ได้ค่ะลุง
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
นะเราก็ต้องช่วยๆกันนะคะเราอยู่ได้ลูกค้าก็ต้องอยู่ได้
อืม อืม แม้ว่าร้านเธอก็ไม่ใหญ่โตอะไรแต่เธอนะ ใจใหญ่จังเลยว่ะ
ไม่เราก็เน้นความสะอาดเน้นคุณภาพอะค่ะ
เออ อืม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 
เอาแค่พออยู่ได้ละค่ะลุง
เอาแค่นี้ก่อน แหมมาเธอ
ค่ะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ
เหรอ อิ่มมากเลยอ่ะเธอเอ้ยโอ้
โอ้ยลองชิมก่อนลุง John ลองชิมก่อน
เออให้เดี๋ยวก่อนต้องถามก่อนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยชามเนี่ย
อาชามนี้เหรอ
เออ
อันนี้40 บาทค่ะ
โอ้โหให้ไก่ชิ้นเบ้อเร่อเลย
ค่ะน่องหนึ่งชิ้นขาหนึ่งขาแล้วก็
โอ้โห อย่างนี้
ข้อ ถ้าพิเศษก็50 บาท
เหรอไหนลองชิมน้ำก่อน อืม โอเคเลย
นี่ค่ะอันนี้กับแก้มเป็นผัก
นะ ลองกินนะ
มีมะระโหระพา
อืม ฉันเชื่อว่าจะขายถูกแบบนี้นะ ไม่ใช่จะถูกอย่างเดียว
ค่ะ
อร่อยด้วย
ว่าขอบคุณค่ะ
ถูกมากๆเลยดูที่40 บาทแล้วมีน่องไก่อันเบ้อเร่อเลยดูเลยท่านดูเลย มาโอ้โห
ก็อย่างที่บอกนะคะเราตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้เราจะมาขายแพงๆไม่ได้หรอกจอนก็ต้องแบบ
กำไรอ๋อกำไร
เอากำไรน้อยหน่อย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
แต่ขายได้นานๆค่ะ
อ๋ออย่างนี้เราสั่งไปข้างนอกได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าใส่กล่องเลยได้นั่นนะ
ได้ค่ะมีค่ะ
อ๋อโอเคเลย วันหลังลุง John เนี่ยสั่งบ้างนะอืม
ค่ะยังไงก็ชวนเชิญสมาชิกมานะ
อืม อืม
ไม่ไกลนะคะสาทร11แยก9
แยกเก้า
ติดกับติดกับเซเว่นเก้า เยื้องๆอ่ะโรงเรียนอนุบาลอะไรนะแสงอรุณ เลยโรงเรียนอ่ะสำชัญประถมมา
อยากถามเธอหน่อยคนถ่ายอ่ะ
ค่ะ
โทรศัพท์ของเธออะไรอ่ะ
เบอร์อะไรคะโทรศัพท์
อ๋อ 0925574727ค่ะ
อ้าว
ค่ะโทรสั่งได้ค่ะ
พูดอีกทีนึง
0925574727
นั่นแหละเผื่อเขาจะสั่งมาทางโทรศัพท์ก็ได้
ค่ะ
นะ
สั่งโทรมาได้เลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
วันนี้ทำมันลาบปากจริงแล้วกันด้วย
ไก่นุ่มไหมคะลุงลองดูไก่
เห็นมันใหญ่เหลือเกิน
อ้าว ทานทั้งทีต้องทานให้อิ่มค่ะ
โอ้
ไม่ต้องห่วงค่ะมาที่นี่รับรองต้องอิ่มอิ่มท้องกลับบ้าน
นี่เธอทำยังไงมาก่อนเนี่ย
อ๋อนี่เหรอคะนี่ก็ต้องตุ๋นก่อนอ่ะ
หุนเหรอ
ค่ะต้องตุ๋นในน้ำซุปให้เรียบร้อยก่อน
น่าอร่อย
ค่ะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ตุ๋นให้เข้าเนื้อ พิเศษก็50 บาทธรรมดานี่อันนี้ธรรมดานะคะ40
ขอแจ้งให้สมาชิกกลุ่มคารวะแพทย์ธรรมให้ทราบนะครับ ถ้าหากมาเซนหลุยแวะที่ร้านนี้เลยนะครับชื่อเจดานะครับ นะนอกจากขายข้าวมันไก่ อร่อยแล้ว ข้าว
ก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะก็ลองมาชิมดูราคาก็มิตรภาพด้วยนะฮะไม่ได้ แพงเพิงอะไรเลยขอเรียนเชิญนะครับนะฮะ
ค่ะขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะคะค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดีที่มาหาเจสุดานะ
ค่ะ
ก็ลุงก็ขอโอกาสนี้ มอบสิ่งที่ เป็นของพระเจ้าที่ประทานให้นะเป็นหนังสือเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าความเชื่อและวางใจถ้าสุดามีความเชื่อว่าวางใจ
ค่ะ
ก็จะทำให้ทุกสิ่งที่เราต้องการขอนั้นน่ะ เราจะได้ทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
ของมอบอันนี้ให้นี่รูปแม่พระ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะถ่าย แม่พระนะ
ค่ะ
แล้วก็ บทสวดทั้งหลายอยู่ในนี้นะวิงวอนต่อพระเจ้า
ค่ะ ค่ะขอขอบคุณ
เพื่อจะ ขอให้เรา
ลุง John มากๆค่ะค่ะ
สงบสุขสันติสุขจงมาเกิดกับเธอนะ เดี๋ยวพี่จะอธิษฐานไอ้ลุงจะอธิษฐานให้เธอหน่อย
ค่ะ
นะ โอเคโอเค
ขอบคุณมากค่ะค่ะ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ขอทรงพระเมตตาแก่ครอบครัวนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้าขอทรงอวยพร ทุกคนให้มีสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงตลอดการค้าการขายที่เขาประสบอยู่ถึงแม้ว่า ลดความกังวลที่เขามีอยู่ขณะนี้ขอทรงพระเมตตาแก่เขาให้นึกถึง วัดความรักของพระองค์และความเชื่อที่เขาจะมีต่อพระองค์ในวันข้างหน้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ค่ะขอบคุณลุง John มากๆค่ะขอพระอวยพรค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ